One, two, three, four.
อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Laaon Channel กันอีกแล้วนะคะ
ดอกคูณเป็นสัญลักษณ์หน้าร้อน ดอกสีเหลืองงามอลามงามเต๊ะเลยเจ้า
ตัดกับขอบฟ้ายามเย็นเลยค่ะ
ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ มีหมูปลามัจฉาแหวกว่ายน้ำเล่นไปเต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกคนค่ะบรรยากาศเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน แถมวิวสวยมากเลยค่ะทุกคน
พันเหลือบไปเห็นแม่ไก่กับลูกไก่
กำลังหาอาหารอยู่ไม่ไกล
คุยคุยเขี่ยเขี่ยหาอาหารอยู่ที่ลานดิน
กุ๊กไก่กุ๊กไก่ ไก่ ไก่ กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ บาบาบา
เล็มเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงยามเย็น
วิวสวยบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ในช่วงยามเย็นจะมีพี่ๆที่รักนก มารวมกลุ่มกันที่นี่ เป็นพี่ๆกลุ่มนกบินอิสระละอ่อนจึงเก็บบรรยากาศการฝึกการเลี้ยงนกบินอิสระมาฝากทุกคนค่ะ พี่เขาบอกว่าเป็นการเลี้ยงนก ฝึกฝนให้น้องนกบินอย่างอิสระแล้วกลับมาหาเจ้าของอย่างโดยเดิม
One, two, three, four.
ว้าว น้องนกบินมาหาเจ้าของเก่งมากเลยค่ะ การเลี้ยงนกให้ฝึกบินอิสระแบบนี้ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่นิยมกันมาก จึงเกิดการแข่งขันกีฬานกบินด้วยค่ะ ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่นิยมอีกประเภทหนึ่งค่ะ
ที่อยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างยาวนานกันเลยค่ะสำหรับวันนี้ละอ่อนก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้
นี่
เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กด subscribe กด subscribe ให้เรา